รถสมบูรณ์พร้อมใช้ อันนี้จากประสบการณ์นะรถพร้อมใช้ไม่เคยพร้อมสักคัน แล้วก็รถนายทหาร รถนายแพทย์ รถผู้หญิงใช้อะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นตัวการันตีเลยว่ารถจะสมบูรณ์ ครับช่องเสี่ยจอห์น90 นะ ก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะมาขอเพื่อนๆคนละ1 Subscribe เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานั่นทีมเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลชั้นนำของประเทศ แล้วก็ร้านกริดกระดาษเพื่อนๆคนไหนที่นึกถึงล้อแท้มือสองจากญี่ปุ่น ยางช่วงล่างครบวงจรนะติดต่อร้านนี้ได้เลย โฆษณาอีกครั้งนะครับ กลุ่ม Facebook พวกเรามีแล้วตามรูปกดเข้ากลุ่มนะ เพจของพวกเรามีแล้วกดติดตามได้เลย Instagram ของพวกเรามีแล้วกดติดตามเพื่ออัปเดตสต็อกรถยนต์ ในคลิปนี้นะจะไม่ใช่การรีวิวนะครับแล้วก็จะไม่ใช่การขายด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เพื่อนๆวิธีการเลือกรถยนต์ยุค 90 ตามสไตล์ช่องเสี่ยจอห์น90 เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะมันมีคำถามเข้ามาเยอะนะว่าแบบตอนนี้เหลืออะไรบ้างเฮ้ยทำไมช่องเราไม่ค่อยมีรถเลยทำไมซื้อน้อยจังเลย พอเราตอบไปว่าไม่ค่อยได้ซื้อนะเพราะว่ารถที่ผ่านเกณฑ์มันหายาก ก็จะมีคำถามอีกว่าแล้วรถผ่านเกณฑ์อ่ะมันคืออะไรอะไรคือเกณฑ์ของเราในการเลือกซื้อ ดังนั้นขอย้ำอีกครั้งนะมันคือการเลือกซื้อรถยนต์ตามสไตล์ช่องเรานะครับอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะเพื่อนๆก็อย่าเชื่อมากแล้วก็อย่ายึดติดมาก ถือว่าเอามาแชร์ประสบการณ์นะไว้เป็นความรู้แก่เพื่อนๆเอาไว้ในการเลือกซื้อรถยนต์ได้ดีในระดับหนึ่งรถที่เราเอามาใช้เป็นองค์ครูในการศึกษาการเลือกซื้อรถยนต์ในวันนี้นะก็คือ E39 Series 5 นะครับจะเป็นตัว 525i คราวนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะไปเลือกซื้อรถไปคัดเลือกรถยนต์เนี่ยนะผมขอแนะนำเพื่อนๆตามขั้นตอนตามนี้เลย 1 ก็คือศึกษาก่อนเล่นนะคุณชอบโมเดลอะไรนะศึกษาก่อนว่ามันมีรุ่นย่อยอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น E39 คันนี้เราเอามาเป็นองค์ครูเนี่ยนะ มันมีแต่สเปค 6 สูบเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะมีเครื่องทั้งหมด 3 ตัวตามล็อตการผลิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะโดยที่ล็อตแรกเนี่ยมันจะเป็น M52 โน้ตเดี่ยวนะครับชื่อ M52 เฉยๆล็อตต่อมาเนี่ยจะเป็น M52 TU นะครับซึ่งในวงการเขาเรียกว่าโน้ตคู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วล็อตท้ายๆแบบท้ายสุดจริงๆ มันจะเป็น M54 แล้วนะครับซึ่งเป็นคันเร่งไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่ง M54 ก็จะมีตัว 530 525 520 อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้พูดถึงสเปคทั่วโลกนะอย่างคันที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้มันคือ 525 ก็คือตัวสุดท้าย M54 ซึ่งอันนี้เป็นรถย้ายของนะเดิมมันเป็น 523 แล้ว 523 มันคือโน้ตคู่นะถ้า 528 คือโน้ตเดี่ยวอย่างนี้เป็นต้น ศึกษาให้ละเอียดให้กระจ่างก่อนนะครับแล้วค่อยไป step ต่อไป แล้วเพื่อนๆก็ต้องรู้เพิ่มเติมอีกนะว่ารุ่นที่สนใจเนี่ย มันจุกจิกไหมมันซ่อมแพงไหมอะไหล่มันหายากหรือเปล่า อาการประจำรุ่นคืออะไรเนี่ยสำคัญมากตำหนิแล้วก็ปัญหาคลาสสิกของรุ่นนั้นๆนะเวลาเพื่อนๆไปดูเนี่ยถ้าเจอมันจะได้ไม่ต้องตกใจ แล้วคนนี้แหล่งข้อมูลอ่ะมันเอามาจากไหนเราจะศึกษาได้ทางช่องทางไหนบ้าง มันก็มีเยอะแยะเลยนะหนึ่งเนี่ยก็จากช่องเสี่ยจอห์น90 ไง ผมพยายามทำรถยุโรปยุค 90 ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะ รถญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ยังน้อยอยู่ก็บอกตรง แล้วก็ข้อ 2 กดเข้ากลุ่มนะตอนนี้เทคโนโลยีทันสมัยแล้วนะเพื่อนๆเข้าไปดูใน Facebook กลุ่มที่เราสนใจอย่างเช่น e39 เนี่ยคุณก็ search สิ e39 Thailand e39 ซื้อขายอะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยนะไปศึกษาเยอะๆ เพื่ออะไรดูประสบการณ์ของผู้ที่เขาใช้จริงนะว่าเขาเจอปัญหาอะไรเขามาแชร์ข้อมูลอะไรบ้าง ราคาอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะเวลาเขามาโพสต์ขายเนี่ยคุณลองเข้าไปดูนะ range มันอยู่ประมาณไหนแล้วก็คุณเนี่ยรับได้หรือเปล่า แล้วก็ข้อ 3 อันนี้สำคัญมากๆนะถ้าทำได้จะดีนะก็คือหาต้นแบบ หารถคันสมบูรณ์เนี่ยมาเป็นองค์ครูให้ได้นะ เพื่อนๆเนี่ยฟังมาเยอะอ่านมาเยอะ แต่เราก็จะไม่รู้จริงเท่ากับเราได้ลองขับคันจริง ซึ่งต้องเป็นคันที่สมบูรณ์นี่สำคัญมากๆดังนั้นเพื่อนๆเข้ากลุ่มแล้วนะ พยายามหาเพื่อนให้ได้นะ คนที่เขามีรถที่สภาพสวยที่สุดนะครับ ลองไปขอเขาดู หรือเวลามีงาน meeting อะไรต่างๆใน meeting e39 meeting BM ยุค90เนี่ยไปดูคันจริงคันสวยๆเยอะๆนะเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง หรือนึกอะไรไม่ออกนะ มาที่ช่องเสี่ยจอห์น90 ก็ได้นะรถทุกคันของเราเนี่ย เมื่อปั้นจนผ่านมาตรฐานแล้วนะ สามารถเป็นองค์ครูได้หมดเลยมาทดลองมาทดสอบ เพื่อเอาความรู้ในการเลือกซื้อรถยนต์ได้เลย หลักการเลือกซื้อรถยุค 90 นะมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นก็คือดูสภาพนะดูสภาพเท่านั้น สภาพสวยคือสวย สภาพไม่สวยคือไม่สวย ดังนั้นเลขไมล์ไม่เกี่ยว แม้จะเป็นไมล์แท้ก็ตาม รถใช้น้อยวิ่งน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผ่านการดูแลรักษาที่ไม่ดีก็คือไม่ดีในทางการรถเลขไมล์300,000เนี่ยเขา overhaul เครื่องมาหมดแล้วเปลี่ยนเกียร์ยกลูกมาแล้วนะจอดในร่มตลอดเนี่ยคุณควรจะดูรถลักษณะนี้มากกว่า แล้วก็สภาพสี อันนี้เพื่อนๆถามมาเยอะรถคันนี้เคยผ่านการทำสีมาหรือเปล่า ผมบอกเลยนะรถยุค 90 ถ้าไม่เคยทำสีนะผมไม่ซื้อนะ ในหลาย ๆ รุ่นยกตัวอย่างเช่น BME 30 เนี่ยถ้าคุณไม่เคยทำสีเลยสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน สีจะเน่ามากนะครับ จะโทรมมากซีดมาก อันนี้ไม่น่าซื้อ แล้วก็ 3 อย่าฟังนิทานนะนี่เพื่อนๆจำไว้ดี ๆ เลย ไปอ่านรีวิวจากแหล่งไหนก็ไม่รู้นะเขาว่าอย่างงู้นเขาว่าอย่างนี้รถยุโรปต้องกินน้ำมันรถยุโรปจุกจิกอะไรอย่างนี้นะครับพยายามฟังคอมเมนต์จากคนที่เขาใช้งานจริงเท่านั้นนะอันนี้สำคัญมาก แล้วก็จากการโฆษณาก็เหมือนกันการขายเนี่ยรถสมบูรณ์พร้อมใช้ อันนี้จากประสบการณ์นะรถพร้อมใช้ไม่เคยพร้อมสักคัน รถเครื่องดีรถเกียร์ดีช่วงล่างดีอย่างงู้นอย่างนั้น ไปดูของจริงเท่านั้น แล้วก็รถนายทหารรถนายแพทย์รถผู้หญิงใช้อะไรอย่างนี้นะไม่ได้เป็นตัวการันตีเลยว่ารถจะสมบูรณ์ ดังนั้นดูสภาพเท่านั้นคราวนี้เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเลือกซื้อรถยนต์ตามสไตล์ช่องเสี่ยจอห์น90 กันเลยนะ อันดับแรกเนี่ยคือผมดูสีรอบคันก่อนนะครับ เดินดูทั้งคันเลย สีมีกรอบแตกอะไรไหมมีร้าวไหมนะ มีแดดเลียไหม นะเราต้องเก็บงบในการทำสีใหม่เยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะหรือว่าเป็นแค่รอยขีดข่วนรับได้ตามสไตล์รถใช้งาน 2 ดู body นะ body เนี่ยอันนี้เราดูว่ามีอุบัติเหตุหนักชนหนักหรือไม่เราดูแค่นี้นะแล้วก็ข้อ 3 คือเรื่องภายในนะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะภายในเนี่ยมันสวยแค่ไหนนะถ้าเกิดภายในยับเยินมาเลยเนี่ย อันนี้จากสถิตินะไม่ได้เหมารวมนะครับอย่าดราม่า ภายในที่ยับเยินมาเนี่ยมักจะสะท้อนทัศนคติในการดูแลรถของเจ้าของ ถ้าเน่าๆเละๆมาเลยนะกรอบแตกแดดเลียเนี่ยอันนี้ผมข้ามเลยนะไม่ต้องสตาร์ทกลับบ้านเลยแล้วก็4ระบบไฟฟ้าทั้งคัน นะกระจกสีบานอะไรต่างๆเนี่ยนะมีโค้ดโชว์ไหมอะไรประมาณนี้อันนี้ดูง่ายมากแล้วก็ข้อ5นะระบบหล่อเย็น coolant เนี่ยนะแล้วก็ชิ้นส่วนภายในต่างๆนะอะไหล่ต่างๆในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเป็นยังไงบ้างแล้วก็6นะฮะลองสตาร์ทรถยนต์ดูการทำงานทั้งคัน สตาร์ทเฉยๆนะไม่ต้องวิ่งนะดูการทำงานรอบเดินเบาอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปทดลองขับมีแค่นี้เอามาเริ่มจากสีก่อนนะ E39525i คันนี้นะครับก็จะมาเป็นสีบรอนซ์เงิน ซึ่งตรงนี้บอกเพื่อนๆนิดนึงเป็นความรู้นะรถยุค 90 เนี่ย ดูก่อนเลยว่าสีเดิมจากโรงงานไหมแต่ถ้าเกิดกลับสีเปลี่ยนสีมาเพื่อนๆฟังไว้นะการเปลี่ยนสีกลับสีในรถยุค 90 เป็นสิ่งที่ยอมรับได้เพราะรถมันเก่าแล้วแล้วบางทีเจ้าของเขาแค่เบื่ออยากเปลี่ยนแค่นั้นเองแต่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ดูจากสภาพภายในรอบๆคันแล้วเนี่ยอันนี้จะมีแต่รอยขีดข่วนรอยขนแมวเล็กน้อยตามสไตล์รถใช้งาน นะนี้ก็ว่ายอมรับได้ นะครับอันนี้ก็เรื่องสีเนี่ยอันนี้ผ่านตรงนี้เพื่อนๆสำคัญนะตามขอบยางต่างๆนะขอบยางกระจกนะครับยางขอบประตูเนี่ยด้านนอก ถ้ามันร้าวแตกลายงานมาเลยนะ เนี่ยหรือว่าหลังคาข้างบนเนี่ยซีดเป็นพิเศษนะครับอันนี้เกิดจากแดดเลีย ถ้ารถที่จอดตากแดดบ่อยๆหนักๆอย่างนี้ผมถือว่างานหยาบนะผมไม่ซื้อกลับบ้านทันทีโดยรวมเรื่องสีดูรอบคันแล้วคันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยข้อ1ถึงข้อ7ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เราไม่ได้ทำตามขั้นตอนเป๊ะๆนะครับอันนี้เกิดจากประสบการณ์กับความชำนาญส่วนตัวนะ เราจะเข้ามาดูภายในก่อนแล้วค่อยๆดูทีละจุดอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆแล้วกัน เนี่ยเราเข้ามาในรถก่อนนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทอย่าเพิ่งอะไรทั้งนั้นดูภายในเนี่ยนะพวกคอนโซลเห็นไหมพวงมาลัยเนี่ย เห็นไหมอันนี้พวงมาลัยสวยนะไม่มีกรอบไม่มีร้าวเลยนะครับเดิมๆนะปุ่มต่างๆนะครับมีถลอกน้อยมากน้อยมากๆเนี่ยใช่ไหมเช่นปุ่มนี้เป็นต้นอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้นะ E39 นะ BMW 90 เนี่ยโดยเฉพาะ E39 ปุ่มชอบถลอกกันแต่คันนี้ไม่มีถลอกนะ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะดูแลรักษาดีนะครับไม่จอดตากแดด นะเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดูเนี่ยระบบไฟอันนี้หลอดไม่ติด นะครับแต่อันเนี้ยติดนะซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กมากๆนะเพื่อนๆมองข้ามไปเลย มันเปลี่ยนหลอดเนี่ยไม่แพง นะครับไม่กี่สิบบาทเพราะว่าหลอดมันก็มีอายุของมันไงจากนั้นก็ดูเบาะนะทั้งคนขับคนนั่งด้านหลังอะไรอย่างนี้นะซึ่งคันนี้อยู่ในสภาพถือว่าเรียบร้อยมากๆรวมถึงแผงประตูนะครับแผงคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าผ่านมาตรฐานช่องเราเลยคันนี้ต่อไปเนี่ยมาดูระบบไฟนะซึ่งย้ำนะว่าดูระบบไฟ on switch เฉยๆนะบางคนเนี่ยหลายๆคนมาถึงสตาร์ทชึ่งกันเลยนะไม่รู้จะรีบไปไหนอย่าพึ่งนะครับ on ระบบไฟก่อนอย่างนี้ เห็นไหมพวงมาลัยมันปรับลงตาม ออปชันของ e39 นะครับแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆลองนี่ก่อนลองเบาะไฟฟ้านะ ทำงานหรือเปล่า นะอะไรประมาณนี้แล้วบางคันมันจะมี Memory Seat มาด้วยเห็นไหมคันนี้ยังทำงานอยู่ไหมลองกดสิ เนี่ยต้องกดค้าง เห็นไหมทำงานหมดเลยนะดังนั้นระบบไฟของคันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเนี่ยมาดูเบาะด้านข้างก่อนนะ เบาะด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆเอื้อมมือไปปรับเองได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินไปอีกฝั่งนะ เบาะข้างไฟฟ้าก็ยังทำงานอยู่แล้วดูกระจกสี่บาน เนี่ย นะฮะเนี่ยกระจกเนี่ย อันนี้กระจกออโต้ทำงานนะครับ แต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ยออโต้อันนี้ไม่ทำนะ ฝั่งอื่นทำหมดเลยนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยเดี๋ยวมีฝั่งคนขับเนี่ยระบบออโต้ไม่ทำอันนี้ก็ต้องไปไล่เช็คนะว่าสวิตช์มันเสียหรือว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมันมีปัญหา แล้วก็ดูกระจกข้างนะครับเพื่อนๆก็ลองปรับกระจกข้างสองฝั่งดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนั้นผมจะไปดูห้องเครื่องต่ออันนี้ย้ำนะอย่าเพิ่งสตาร์ทรถอย่าเพิ่งนะครับไปดูห้องเครื่องก่อนเนี่ยเปิดฝาอันนี้มาดูฝาห้องเครื่องนะ เนี่ย อันดับแรกเลยก็ดูโช้คก่อนนะคันนี้โช้คยังดีมากๆอยู่เลย เห็นไหมค้างได้นะฮะแล้วก็ ทำไมถึงห้ามสตาร์ทเพราะผมจะให้ดูระบบ coolant ระบบ coolant เนี่ยเราต้องดูตอนเครื่องมันเย็น อันนี้สาระสำคัญมากดูตอนเครื่องเย็นนะผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าพึ่งนะฮะมาดูคันนี้ก่อนเนี่ย coolant เป็นยังไงนะเปิดฝาหม้อน้ำดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม E39 เนี่ยยุคนี้มันจะมีตัวนี้ละ นะฮะแท่งวัดระดับเนี่ยอันนี้ coolant ดีนะน้ำไม่มีหาย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยส่องด้วยนะครับว่ามันมีคราบน้ำมันอะไรหรือเปล่านะถ้าเป็นไขมาเลยเนี่ย อันนี้เกิดจากน้ำเข้าเครื่องนะให้ผ่านเลยนะครับ แต่อันนี้น้ำยังเต็มอยู่นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ coolant ของคันนี้จะรั่วซึมเนี่ยมีน้อยมากนะครับ แล้วก็ไปดูพวกนี้ตามเครื่องต่างๆนะอันนี้เขาก็ผ่านการซีลมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมีคราบซิลิโคน รถยุคนี้เป็นไปไม่ได้ที่เครื่องจะไม่รั่วซึมนะครับอายุมันเก่าแล้วนะผมเห็นแทบจะทุกคันอ่ะยกดูนะโอ้ทั้งอ่างเครื่องหน้าเกียร์หลังเกียร์ท้ายเครื่องอะไรเงี้ย ฐานกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยซึมกันกระจายนะครับอยู่ที่ว่าเจ้าของเก่าเขาทำมาหรือยัง แต่คันนี้ด้วยความที่เป็นรถวางเครื่องใหม่ นะแล้วมันวาง M54 มาแล้วขนาด 2.5 ลิตร ให้เป็น 525i นะเพราะฉะนั้นเครื่องก็จะค่อนข้างสดใหม่สมบูรณ์ สวยๆอะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มาดูที่สายพานเนี่ยผมก็จะก้มดูนะเอาไฟส่องเลยนะครับสายพานเนี่ยเริ่มมีแตกอะไรอย่างนี้ไหมนะถ้าเกิดสายพานร้าวแตกมาเลยเนี่ยอันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงการดูแลรักษานะว่าเจ้าของไม่ดูแลรักษาเลยนะครับเพราะสายพานเป็นอะไรที่แบบ ราคาไม่แพงนะ แต่มีความสำคัญมากๆเจ้าของเก่าอาจจะแบบแทบไม่ได้เข้าอู่เลยนะหรือว่าเข้าอู่ที่ไม่ใช่เฉพาะทางนะเขาก็ดูแลรักษาไม่ค่อยถึง เสร็จแล้วผมก็จะมาดูตรงนี้ต่อเนี่ยเบ้าโช้ค เห็นไหม เบ้าโช้คทั้งสองฝั่ง นะครับอันนี้ค่อนข้างเดิมค่อนข้างแห้งมากนะภายนอกใหม่กิ้งเลยแต่ภายในเห็นไหมเขาปล่อยแห้งอย่างนี้เห็นไหมพวกตามคานต่างๆนะเนี่ยพวกคานแชสซีเงี้ยซ้ายขวาเลยนะครับอยู่ในสภาพแห้งและสวยมากดังนั้น e39 คันนี้สันนิษฐานได้เลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอน ย้ำอีกครั้งนะบอดี้เราดูแค่นี้นะ เบ้าโช้คคานหน้านะครับรวมถึงข้างหลังด้วย คนที่จะมาดูเนี่ยน็อตทุกตัว อย่างเงี้ย ไม่ต้องมานะช่องเราเราไม่ได้คัดให้คุณขนาดนั้นนะครับมันเสียเวลาทั้งคุณทั้งผมรถเนี่ยอายุมันเก่าแล้วถ้าเกิดนักรบมันมีบาดแผลบ้างก็ไม่เป็นไรแต่สาระสำคัญคืออย่ามีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำแค่นั้น ผมเคยเจอหลายเคสนะเอาไฟฉายมาส่องน็อตทุกตัวเนี่ยเปิดซอกประตูส่องหมดเลยนะติแม้กระทั่งกุญแจว่ากุญแจไม่เดิมอะไรเงี้ยนะผมบอกเลยว่าเพื่อนผมซื้อรถราคาเป็นล้านเนี่ยยังไม่เรื่องมากเท่าคุณเลยรถมันแค่แสนสองแสนคุณจะเอาอะไรนักหนานะย้ำเลยนะไม่ต้องมาช่องเรานะครับอันนี้แล้วเราก็จะสอนดูแค่นี้ด้วยเพื่อนๆคาดหวังมากกว่านี้ไปศึกษาที่อื่นสรุปแล้วนะคันนี้ สภาพห้องเครื่องโดยรวมเนี่ยอะไรชิ้นส่วนต่างๆนะถือว่าค่อนข้างสวยสวยมากๆเลยนะไม่ใช่ค่อนข้างนะ body อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผ่านมาตรฐานช่องเราแบบสบายๆหลังจากนั้นก่อนที่ผมจะสตาร์ทรถยนต์เนี่ยผมก็จะมาดูที่ประตูทั้ง4บานอีกครั้ง นั่นเนี่ยอันนี้ ยางขอบประตูสภาพเป็นยังไง นะครับมีความแห้งความเดิมไหมตามซอกเนี่ยพวกตามเนี่ยเห็นไหมยางขอบประตูทั้ง4บานนะค่อนข้างสวยนะอันนี้ก็เป็น mindset ในการดูแลรักษาของเจ้าของรถยนต์นะ นี้ม่านใช้ได้ไหมถ้าอันนี้ไม่มีแล้วนะ e39 เห็นไหมเพื่อนๆก็ต้องรู้ว่าอันนี้คืออาการประจำรุ่นของ ซีรีส์5ยุค 90 นะครับไม่ว่าจะเป็น e34 หรือ e39 ก็ตามเนี่ยม่านตรงนี้ชอบ สภาพไม่เหลือกันแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไร แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาดูตรงนี้ ฝาท้ายบ้าง เป็นไงบ้างโช้คฝาท้ายเนี่ยเห็นไหมมันยังค้างได้อยู่ นะครับแต่ว่าอาจจะเริ่มมีเก่าเริ่มไม่ 100% อะไรเงี้ยนะแต่ก็ถือว่ารับได้นะ เนี่ยห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับคันนี้ถือว่า กลางๆนะกลางๆไม่ค่อยสวย นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคอะเรื่องอุปกรณ์ครบหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อย่างเงี้ยประแจนะหรือยางอะไหล่ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความซีเรียสของเพื่อนๆถ้ามันไม่ครบก็ไม่เป็นไรเราไปซื้อมาใส่ทีหลังได้นะอย่าเอามาเป็นสาระ ตรงนี้เนี่ยพวกขอบ body ต่างๆนะด้านท้ายเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวย แล้ว step ต่อไปนะสตาร์ทเครื่องนะครับมาสตาร์ทกัน เห็นไหม คันนี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับแม้ว่าจะจอดนานก็ตามเนี่ยนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับตอนเครื่องเย็นเนี่ย ถ้าเครื่องเย็นแบบจอดไว้นานแล้วยังสตาร์ทชึ่งติดเนี่ยอันนี้ถือว่าระบบจ่ายน้ำมันระบบจุดระเบิดอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆดูตรงนี้ รอบเครื่องมาดูรอบเครื่องก่อนเลยนะ รอบเครื่องนิ่งไหม คันนี้ไม่มีวูบวาบนะแช่ที่800ตลอดนะครับคันนี้เครื่องเดินเลี่ยมมากๆแล้วก็ระบบเนี่ยโค้ดอะไรต่างๆเนี่ยโชว์ไหมคันนี้ไม่มีโค้ดโชว์นะแต่ผมบอกเพื่อนๆนิดนึงนะ รถ BM ยุค90 ไม่รู้เป็นอะไรกันนะคนขายชอบเอาไปลบโค้ดก่อนขายเนี่ยอันนี้ถือว่างานหยาบมากๆนะครับแล้วพอคนซื้อใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย3 วัน 5 วัน 7 วันโค้ดมันก็กลับมาโชว์ใหม่นะอันนี้ผมประณามเลยนะอย่าทำนะครับถ้ารถมันมีปัญหาอะไรคุณก็บอกคนซื้อไปตรงๆจะได้ไม่มีปัญหากันเสร็จแล้วพอคุณดูข้างในนะคุณก็ไปดูข้างนอกหลังจากสตาร์ทเครื่องมันเป็นยังไง เนี่ยคุณก็ดูนะเครื่องเนี่ยมันเดินนิ่งหรือเปล่า นะคันนี้นิ่งมากๆนะครับเครื่องไม่มีสั่นไม่มีดิ้นอะไรเลยนะเนี่ยแล้วก็รวมถึง พวกสายพานต่างๆมีเสียงอะไรแปลกๆไหม นะครับคันนี้ถือว่าโอเคมากๆคราวนี้วิธีการทดลองรถยนต์เนี่ย ไม่ใช่ว่ามาถึงคุณก็ซัดแรงๆเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคุณต้องลองเลื้อยคลานเบาๆก่อนนะในซอยหรือแม้แต่จอดเฉยๆก็ตามเนี่ย อันแรกเลยมาดูเนี่ยเห็นไหม อยู่เฉยๆเนี่ยมันสั่นขึ้นพวงมาลัยไหมนะครับถ้าเกิดมันสั่นเบาๆอย่างเงี้ยอันนี้เกิดจากว่ายางแท่นเครื่องนะเริ่มมีปัญหาแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้คือยังดีอยู่นะแล้วก็ ย้ำอีกครั้งนะรอบดูดีๆนะครับว่ามันมีสวิงหรือเปล่านะอันนี้ เวลาเราคุณเข้าเกียร์เนี่ย เข้าเกียร์ถอยหลังนะมันมีตึกไหม นะเข้าเกียร์ว่างหรือเข้าเกียร์เดินหน้าเนี่ยเห็นไหมมัน smooth ดีไหมนะอันนี้คือแทบไม่มีอาการอะไรเลย แต่ถ้าเกิดมันตึกขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นที่บูชหรือว่ายางหิ้วเฟืองท้ายมีปัญหาได้อะไรประมาณนี้นะก็อย่าเพิ่งตกใจอะไรแล้วคุณก็ค่อยๆลอง ขับในซอยช้าๆย้ำว่าช้าๆนะ เนี่ยลองแตะคันเร่งเบาๆก่อนนะครับเห็นไหมมันมีกระตุกไหมมันเดินเนียนไหมเขาเรียกว่าเดินเบาอ่ะมันเรียบดีไหม บางคันนะถ้าระบบอากาศมีรั่วอะไรเงี้ยนะครับ แค่คุณแตะคันเร่งเบาๆมันอาจจะวูบดับเลยก็มีเหมือนกัน อย่าเพิ่ง kick down นะอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะบางคน AR อะไรก็เสียบกุญแจสตาร์ทแล้วซัดเป็นร้อยเลยอันนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเนี่ยคุณต้องลองทุกๆย่านความเร็วเลยนะเนี่ย แล้วลองเลี้ยวในซอยดูเห็นไหมมีกุกกักมีอะไรไหม เวลาเจอลูกระนาดเนี่ย นะฮะมันมีอย่างเงี้ยลูกระนาดนะช่วงล่างมีเสียงมีอะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ย ซึ่งคันนี้ไม่มีเลยปกติมากๆนะฮะรวมถึงตัวพวงมาลัยก็เหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้นะ BMW ไม่ว่าจะซีรีส์อะไรก็ตามนะซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7ที่เป็นยุค90เนี่ยพวงมาลัยต้องไม่มีระยะฟรีนะ เป็นลักษณะนี้เลยต้องอย่างนี้เลยเห็นปะ เนี่ย ยอยพวงมาลัยยังดีอยู่หรือเปล่านะครับแค่คุณขับในซอยคุณก็รู้เรื่องแล้วนะครับบางคันเนี่ย เจอลูกระนาดทีนะสั่นมาถึงพวงมาลัยเลยก็มีนะอันนี้เกิดจากยอยเนี่ยมันหมดสภาพแล้วนะคุณก็ต้องเตรียมงบไว้เปลี่ยนนิดนึงและอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆดูตรงนี้ ตอนนี้อุณหภูมิมันได้ที่แล้วนะก็คือที่ 12 นาฬิกา นะอุณหภูมิเนี่ยดูเพื่ออะไรก็ตอนเราจอดรถเฉยๆเนี่ยอุณหภูมิมันขึ้นไหม นะครับถ้าเกิดมันยังเที่ยงตรงอย่างนี้อยู่นะที่ 12 นาฬิกาเนี่ยแปลว่าพัดลมหน้าเครื่องดีระบบคูลแลนต์ดีอะไรประมาณนี้ และเมื่ออุณหภูมิร้อนได้ที่อย่างนี้แล้วแอร์ยังเย็นอยู่ไหม อันนี้สำคัญนะเวลาเพื่อนๆดูแอร์นะครับบางคนสตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นตื่นเต้นเลยไม่ใช่นะมันต้องดูตอนเครื่องร้อนตอนรถติดเนี่ย ถ้าแอร์ยังเย็นอยู่ นะอันนี้คือคอมแอร์สมบูรณ์ระบบแอร์คือดี ซึ่งคันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยคราวนี้ step ต่อไปเนี่ยคุณก็มาลองทดลองขับที่ความเร็วสูงดูนะครับถ้าเป็นไปได้นะอย่างเช่นตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ถนนวิภาวดี นะครับก็มาดูกันว่า39เขาเนี่ยเมื่อกี้ขับในเมืองขับในซอยเนี่ยมันโอเคมากเลยนะเรื่องการเดินเบาเนี่ยมันนิ่งดีนะครับการเข้าเกียร์อะไรต่างๆก็ราบรื่นอันนี้มาดูการขับนอกเมืองเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้เข้าโค้งเนี่ยจะดีมากเลยนะแต่มันยากไง บางทีเราไม่มีโอกาสอะไรขนาดนั้นแต่ครั้นี้เห็นไหมเราเจอโค้งหนักๆเนี่ยแล้วก็ลองสาดเข้าไป มีอาการอะไรไหมซึ่งผมขอบอกก่อนนะว่าการสาดโค้งที่ความเร็วสูงแบบเนี้ยนะฮะ มันต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงนะก็คือคุณก็ต้องมีความรู้ระดับนึงอะนะว่า รุ่นนั้นๆที่คุณสนใจเนี่ยช่วงล่างที่สมบูรณ์มันควรจะเป็นประมาณไหนอย่างเช่นคันเนี้ยเข้าโค้งเนียนกริบไม่มีอาการนะอันนี้น่าจะเป็นที่โช้คของเขา นะครับอะไรต่างๆเนี่ยสภาพน่าจะดีมากๆเลย เวลาคุณเบรกก็เหมือนกันนะ มันเอาอยู่ไหมนะครับมีเบรกหัวทิ่มไหมอะไรอย่างนี้นะแต่คันนี้คือเบรกดีมากเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็คันเร่งก็เหมือนกันนะ คันนี้คันเร่งมันเป็น M54 ไงมันก็เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับมันก็จะเหยียบง่ายหน่อยระยะฟรีอะไรคือแทบไม่มีแล้วคันเร่งก็เบาด้วย คราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆรอนะ เนี่ยไม่รู้จะเน้นอะไรกันนักหนาเรื่อง kick down เนี่ยคือไม่ต้องไปหนักอะไรมากนะครับอันนี้ผมก็เหยียบประมาณ 30% นะ แม้การเปลี่ยนเกียร์ smooth ราบลื่น นะครับแล้วก็อย่างนี้ เพื่อนๆต้องรู้นะ ว่ารถที่เราไปดูเนี่ยมันเกียร์กี่ speed นะครับแล้วก็ที่ความเร็ว100ที่ความเร็ว120รอบเครื่องควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็เคยแล้วนะครับไปดูรถเบนซ์ New I เกียร์5 speed เนี่ย ทำไมเหยียบ120รอบเครื่องมัน 3,000 กว่าล่ะ เห็นไหม คุณก็ต้องสังเกตรอบด้วยนะครับอันนี้แสดงว่าเกียร์5ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นต้นนะแต่อันนี้เกียร์เนี่ยความเร็วประมาณ90เนี่ย รอบต่ำกว่า 2,000 1,700 1,800 นะอันนี้เกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์และเปลี่ยนอย่าง smooth ราบลื่น นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเพื่อนๆมาดูตรงนี้ต่อ ที่ความเร็วสูงนะประมาณ 80 ขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มออกอาการถ้ารถของเรามันไม่ดีนะครับก็ ยิ่งถ้าเป็น100ขึ้นเนี่ยอันนี้จะยิ่งดีเลยมันมีสั่นไหม ถ้าเกิดมันสั่นขึ้นพวงมาลัยนะสั่นต๊อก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 อย่างนี้เลยและรู้สึกว่าควบคุมยากนะครับอันนี้เกิดจากตัวคันชักคันส่งเริ่มไม่ดีแล้วหรือบางคนเรียกลูกหมากแหลกเนี่ยนะมันจะคุมรถไม่ค่อยอยู่นะครับมันจะสั่นทั้งพวงมาลัยเลย หรือมันสั่นแบบกระตุกเป็นจังหวะ อย่างต่อเนื่องขึ้นพวงมาลัยอาจจะเป็นแค่ล้อดุ้งก็ได้หรืออาจจะถ่วงล้อไม่เนียนอะไรอย่างนี้นะหรือถ้าเกิดมันสั่นกลางลำรถเลยนะครับสั่นขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งความเร็วสูงยิ่งสั่นแรงเนี่ย แต่ไม่ได้ขึ้นพวงมาลัยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นที่เพลากลางเริ่มไม่ดีอาจจะตัวเพลากลางเองยอยเพลากลางตุ๊กตาเพลากลางอะไรก็ต้องไปไล่ดูกัน เฟืองท้ายหอนไหม เฟืองท้ายมันจะหอนตอนไหน มันจะหอนตอนเราปล่อยคันเร่งเนี่ยเพื่อนๆเหยียบไงเห็นไหมมา90ปุ๊บแล้วเราถอนคันเร่งออกอย่างเงี้ย ไม่หอนเงียบสนิทนะอันนี้คือเฟืองท้ายดีนะแต่ถ้าเกิดลูกปืนหอนเนี่ยมันจะหอนตลอดไม่ว่าคุณจะเหยียบหรือจะผ่อนคันเร่งก็ตามนะที่ความเร็วสูงมันจะยิ่งหอนดังเป็นต้นเนี่ยพวงมาลัยก็เหมือนกันนะไม่ว่าคุณจะขับความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำก็ตามนะครับเนี่ย พวงมาลัยที่ดีจะไม่มีระยะฟรีเลยนะมันจะเลี้ยวอะไรค่อนข้างมั่นใจนะอันนี้ BMW จะเป็นลักษณะนี้นะคุณก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุณจะดูอะไรอย่างถ้าเป็นรถเบนซ์อย่างเงี้ย W202 ระยะฟรีมันก็จะเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็จะเป็นการเบรกนะครับการเบรกที่ความเร็วสูง ตอนเบรกเนี่ยมันสั่นสะท้านขึ้นพวงมาลัยไหมหรือว่าขึ้นแป้นเบรกไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ตัวจานเบรกเริ่มไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะอีกจุดนึงอ่ะ เรื่องพวงมาลัยเนี่ย นะศูนย์มันตรงหรือเปล่า ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะผมก็เจอมาเยอะ นะถ้าเกิดศูนย์เอียงนิดเอียงหน่อยอ่ะไม่เป็นไรนะครับอย่างคันนี้คือศูนย์ตรงมากๆแต่บางคันเนี่ยเอียง45องศาอย่างเงี้ย มันสะท้อนถึงอะไรสะท้อนถึงทัศนคติในการดูแลรถของเจ้าของคุณปล่อยให้พวงมาลัยเอียงได้ขนาดเนี้ยโดยที่ไม่ตั้งศูนย์ ถ้าว่าตรงๆเลยนะคุณต้องขี้งกแค่ไหนนะขี้เหนียวแค่ไหนนะครับในการดูแลรักษารถคุณเนี่ยคุณต้องงานหยาบขั้นสุดนี่เจอมาเยอะนะสตาร์ทก็ยากนะครับลากยาวสั่นทั้งคันเลยไม่ต้องมาวิ่งความเร็วสูงนะวิ่งในซอยก็สั่นแล้วพวงมาลัยเอียงอย่างนี้เลย นะอันนี้อย่าเสียเวลาไม่ว่ารถจะราคาถูกแค่ไหนนี่ผมแนะนำเพื่อนๆนะอย่าเสียเวลาซื้อรถยุค 90 นะเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับช่องเราจะเน้นเสมอ เน้นคันที่สภาพสวยที่สุดปั้นมาดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะราคาเนี่ยเป็นเรื่องรองช่างมันไม่งั้นนะค่าซ่อมค่าปั้นอะไรเงี้ยค่าบูรณะ แพงกว่าราคารถของคุณหลายเท่านะอันนี้ไม่รวมค่าเสียเวลานะเป็นไปได้แบบง่ายๆ เพราะฉะนั้น e39 คันนี้นะฮะตัว 525i ที่เราขับอยู่เนี่ยนะก็ยังไม่เจอความผิดปกติอะไร นะครับอันนี้ก็เจ้าของเนี่ยน่าจะดูแลมาดีมากๆนะคือคันนี้เครื่องมันค่อนข้างสดใหม่ด้วยแหละนะครับทำใหม่ทั้งระบบเลย ช่วงลงช่วงล่างอะไรผมเห็นบินละนะทำมาค่อนข้างดีสรุปนะ BMW Series 5 e39 ตัว 525i คันนี้นะก็ผ่านมาตรฐานการเลือกซื้อของช่องเราได้อย่างสบายๆอันนี้ก็ต้องบอกตรงนะว่ารู้สึกเสียดายนะที่มันผ่านง่ายเกินไปเพราะเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีมากทำให้ไม่ค่อยมี case study ให้เพื่อนๆศึกษามากนัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าแม้ว่ามันจะสมบูรณ์มากนะครับเราใช้มา3อาทิตย์แล้วนะโค้ดไม่มีโชว์รถไม่มีอาการอะไรใดๆก็ยังไม่สามารถ confirm ว่าผ่านมาตรฐานช่องเราที่จะพร้อมขายเพื่อนๆนะเพราะคันนี้ยังไม่ถึงคิวส่งตรวจ ดังนั้นเพื่อนๆฟังดีๆนะคันนี้ผ่านเกณฑ์การเลือกซื้อนะแต่ยังไม่ได้ผ่านมาตรฐานเพราะยังไม่ได้ตรวจรถเลยขั้นตอนต่อไปก็ต้องส่งตรวจตาม standard เราแล้วนะครับยกดูว่าช่วงล่างมีอะไรบ้างเพื่อนๆเชื่อไหม ขับดีขนาดนี้นะเดี๋ยวพอยกดูก็เจอนู่นเจอนี่นะเจอแน่นอน คือใจอยากให้ผ่านมากเลยแต่ยังไม่ได้ตรวจนะก็เลยยังไม่ให้ผ่านไว้คันนี้ส่งตรวจซ่อมเก็บงานตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆทราบอีกทีนึงนะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ไว้โอกาสหน้านะถ้าเราคัดเลือกรถที่มีตำหนินะจะมากจะน้อยก็ตามเนี่ยที่ต้องเก็บงานนะครับเราจะเอามาทำรีวิวแบ่งปันเพื่อเป็นความรู้แก่เพื่อนๆในการเลือกซื้อรถยนต์เพื่อที่สมาชิกของพวกเราเนี่ยจะได้มีความรู้ในการไปซื้อรถยนต์นะเพราะว่าเราคือแหล่งความรู้ยุค 90